สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรวันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในจากวันนี้จนถึงสิ้นปีนะคะ เดือนกว่าๆเดือนเศษๆจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เป็นดวงด้วยรวมนะ เป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย รับเฉพาะพลังงานที่ดีๆไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คนราศีมังกร อันดับแรกเรามาดูพื้นดวงกันก่อนค่ะว่าคนราศีมังกรในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตครูอาจารย์นะคะ เปิดแทนคนลัคนาราศีมังกร ตัวตนคุณตอนนี้คุณเป็นคนใจร้อนพอสมควรนะ เป็นคนเก่งค่ะเนาะ คิดเร็วทำเร็วนะ ตัดสินใจรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องพอสมควรเลยทีเดียวนะ ทำอะไรค่อนข้างจะรวดเร็วพอสมควร เหมือนคนธาตุลมในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนธาตุดินเนาะ แต่ทำอะไรเร็ว แต่บางทีอาจจะทำให้ขาดความรอบคอบไปได้นะ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงคะ King of Swords เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ นะ เชื่อตรรกะเหตุผล มีคนที่ มีอีโก้พอสมควรเลยทีเดียวในตัวเองนะคะ แต่ก็ใช้เหตุผลนะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมตัดสินใจเฉียบขาดนะคะ ตรงไปตรงมาช่วงนี้เหมือนคนธาตุลมนะ จะจะพัดพาคนอื่นไปด้วยนะสินะคะ ตัวตนเป็นคนธาตุลมแล้วนะคะ สิ่งแวดล้อมยังเป็นธาตุลมอีก แล้วเป็นระดับคิงอะนะคะ อืม ความคาดหวังคุณต้องการชัยชนะ Ace of Swords มาเลยนะคะ Victory Card นะคะ ร้านขายดาบอยู่ที่นี่นะคะ เต็มเต็มไปหมดเลย ร้านขายมีดค่ะเต็มไปหมดเลย Ace of Swords เป็น Victory Card นะคะ คุณจะประสบผลสำเร็จ ประสบชัยชนะต้องจะต้องฝ่าฟัน ใช้ใช้พลังงานในในเรื่องที่จะฝ่าฟันให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยใช้พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับคนลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ Ace of Swords เป็น Victory Card ขึ้นมาเลยนะคะ พื้นดวงคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ อ๋อ คุณเป็นคนที่รับภาระค่อนข้างหนักนะคะ ภาระตกอยู่ที่คุณเลยอะภารกิจต่างๆอยู่ที่คุณเลย สิบไม้เท้านะคะ เป็นคนที่แบกรับภาระ แต่ทุกอย่างงาน ถ้างานมาลงที่คุณจะสิ้นสุดจะจบได้ สวยนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่แบกแบกเอาหมดเลย รับเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวราศีมังกร อ่า อดีตคุณ นะ Six of Cup ก็ยังมีความคิด ความคิดถึงในเรื่องของคนเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า กิ๊กเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่านะคะ ยังคิดถึงในเรื่องของอดีตอยู่ คุณยังคิดถึงในเรื่องนี้อยู่นะคะ คนที่ดีต่อใจคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือแฟนเก่า หรือกิ๊กเก่า อะไรก็ได้ที่เป็นเก่าๆ อะไรที่มันดีต่อใจนะคะ เพื่อนสมัยมัธยม หรือเพื่อนสมัยที่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยในช่วงนี้ อาจจะมี connection เข้ามาก็ได้นะคะเป็นไพ่ในอดีตของคุณเนี่ย คุณยังมีความคิดคำนึงในเรื่องนี้อยู่นะคะ อนาคตอันใกล้จะเกิดอะไรขึ้น Nine of Wands นะ มีการ take action ในเรื่องบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีอะไรที่ค่อนข้างจะมีพิเศษ กระตือรือร้น มีความสามารถพิเศษ แล้วก็มี พรสวรรค์นะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็น ชอบทำงานนะคะ มีการ take action นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ มีอะไรเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ จะมีการ take action จากใครบางคน อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ปัญหาคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะ มันจะไม่หมด เก็บไม่หมดเนาะ ปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้คือ The Magician การติดต่อสื่อสารค่ะ การสื่อสารของคุณค่อนข้างจะยังเป็นปัญหาอยู่ นะ ความจริงตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คุณ manifest ไว้แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตามที่คุณ อธิษฐานขออะไรบางอย่างนะคะ The Magician ขึ้นมา คนเกิดวันพุธได้ดาวพุธการสื่อสารนะคะ ยังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ นะ มีการวนกลับของใครบางคนของอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ แต่แน่ๆคือในอนาคตอันใกล้จะมีการ take action แน่นอนนะสำหรับคนราศีมังกร ในคนในเรื่องของคนเก่าๆนะคะ การแก้ไขปัญหาเป็นยังไงนะ ค่อยแก้ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เป็น Page of Wands นะ ใช้พรสวรรค์ ใช้ความกระตือรือร้น ใช้ความน่ารัก เป็นคนสดใสร่าเริงอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากนะ ให้มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาประมาณนี้นะ Page of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในความคิดของคุณเป็นยังไง คุณต้องการความยุติธรรมค่ะ justice ขึ้นนะ เหมือนคุณความยุติธรรมจะมาอยากได้รับความยุติธรรม อะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย มันอยู่ในความคิดของคุณแล้วค่ะว่าเมื่อไรความยุติธรรมเหล่านั้นจะมาถึงคุณ ความชัดเจนเหล่านั้นนะคะ จะเข้ามาถึงคุณสักทีนะ ในความคิดของคุณ น่าคุณจะได้รับในเรื่องเหล่านี้นะคะ จะชัดเจนขึ้นมาแล้วที่คุณยังไม่ได้รับความชัดเจน เพราะว่ามาทั้งหนึ่งดาบมาทั้ง justice คุณจะได้รับความชัดเจนค่ะ ไม่ว่าเป็นความยุติธรรมหรือความอะไรที่คุณยังไม่ชัดเจนนะ มีเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ เข้ามามี connection มีการ take action เกิดขึ้นนะคะ มาดูใบสรุปเนาะ ใบสรุปจะเป็นยังไง สำหรับลัคนาราศีมังกร โอ้โห สรุปสวยค่ะ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีคนลัคนาราศีมังกร คุณได้ The Sun ค่ะ เป็นใบสรุป จบได้สวยมากนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรตอนนี้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้หมดนะคะ เรื่องที่คุณยังคาราคาซัง เรื่องคุณที่ยังไม่ไม่มันยังไม่หมด ยังไม่ได้รับทราบนะ คุณจะได้รับรู้หมด คุณจะได้รับความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่ถึงที่เลยนะคะ มีการ take action ของใครบางคน คนคนนั้นอาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันพุธ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ แล้วก็ลัคนาราศีตุลที่จะเข้ามามี connection กับคุณในช่วงนี้นะคะ นี่คือพื้นดวงของคนลัคนาราศีมังกรจากนี้จนถึงสิ้นปีนะคะ เรามาดูค่ะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณนะคะในช่วงเดือนเศษๆที่จะถึงนี้นะคะ มีอะไรบ้างอขอ guideline สักสามใบก่อนเนาะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับราศีมังกรนะคะ The Moon สิ่งที่ไม่ชัดเจน สิ่งที่คุณยังคิดคำนึงถึงนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะ อันนี้คือเป็น guideline นะคะ เรื่องที่คุณเคยเศร้า เคยคิดถึงมาก่อนหน้านี้นะคะต่อค่ะ Eight of Swords เหมือนพันธนาการความคิดคุณไว้คนอันเนี้ยคุณจะได้รับรู้แล้วนะคะนะจะชัดเจนแล้วนะ เหมือนคุณที่คุณคิดไม่ออกมืดแปดด้านมาก่อนหน้าเนี่ย คุณจะได้รับรู้แล้วเพราะว่ามันขึ้นทั้ง justice justice แล้วก็ Eight of Swords นะ คุณจะได้รับความชัดเจนละ เรื่องอันสุดท้ายที่จะเข้ามาก็คือ เรื่องที่คุณเดินจากมานะคะแปดถ้วย ความรู้สึกความอารมณ์ความรู้สึกที่มันตั้งอยู่นะคะ มันยังไม่ได้ล้ม แต่คุณเดินหันหลังมาเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะวนกลับมาให้คุณได้รับทราบภายในสิ้นปีนี้นะคะ แล้วมาขยายความนะคะ The Moon บอกอะไร สิ่งที่ยังไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย บอกอะไรคะ ขอไพ่สี่ใบนะคะ The Moon นะ Two of Pentacles เป็นการวนกลับของใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนี่ก็ได้นะ มีการวนกลับเป็นการปรับ balance ของคนใครบางคนที่จะวนกลับเข้ามาเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ จะชัดเจนจากไม่ชัดเจน เพราะว่าทุกอย่างเป็นกงล้อแห่งโชคชะตากำหนดนะคะอาจจะเป็นคนวันพฤหัสได้นะ กงล้อแห่งโชคชะตากำหนดแล้วนะคะ จะมีการวนกลับของใครบางคน ในทางที่ดีขึ้นด้วยมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ สามไม้เท้า คนคนนี้คุณรอคอยอยู่นะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีการขยับขยายนะ แล้วก็ The High Priestess จากสิ่งที่ไม่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้นะคะ นะ จะได้รับรู้คนนี้เป็นคนลึกลับพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ มีเซนส์เชื่อเซนส์ตัวเองได้นะคะ ตัวเนี้ย คนคนนี้ก็มีเซนส์เหมือนกัน นะ เขาจะ มา ทำให้เหมือนกับเมื่อก่อนนี้มันจะยังไม่ชัดเจน อะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ นะ High Priestess เนี่ย เป็นคนในความลับ แต่เขาก็ต้องวนกลับมาตามกงล้อแห่งโชคชะตาที่กำหนดนะคะ แปดดาบสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ แปดดาบบอกอะไร แปดดาบบอกอะไรจ๊ะ King of Cup คนนี้รักคุณนะ อาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นคนใจดี อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะ คนนี้รักคุณพอสมควร จริงๆด้วย รักมากด้วย ไม่ใช่พอสมควรด้วยนะคะ ต่างคนต่างรักกันนะ Two of Cup เนี่ย เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ของคุณ ต่างคนต่างรักกันค่ะ คนคนนี้นะ มีการวนกลับของคนคนนี้แน่นอนนะคะ ได้รับการติดต่อกลับมานะคะ แปดไม้เท้านะคะ มีการพุ่งทะยานมาเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ที่คุณอึดอัด พอสมควรกับในเรื่องนี้นะคะ จะมีการติดต่อกลับนะ เนี่ยมีการวนกลับจริงๆด้วย The Strength คนเก่าของคุณค่ะ อาจจะมีการติดต่อกลับของคนเก่าของคุณนะ The Strength แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ คุณจะได้รับความยุติธรรม ได้รับความเป็นธรรม ได้รับความชัดเจนจากคนคนนี้ The Sun มาตอบแล้วว่าทุกอย่างจะสำเร็จ ประสบผลสำเร็จและมั่งคั่งรุ่งโรจน์นะ พบแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ หมายสุดท้ายแปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยเนี่ยอาจจะมีการเดินทางร่วมด้วยนะคะของคุณเนี่ย คนที่คุณเคยหันหลังให้กันแล้วเนี่ยนะคะ นะ จะเป็นยังไงมาขอดูสี่ใบเนาะ อ่า Nine of Wands ต่างคนต่างตั้งกำแพงใส่กันเนาะ นะ มีการตั้งกำแพงต่างคนต่างบาดเจ็บไปเลยนะเนี่ยนะ อืม Four Cup นะ ให้โอกาสก็ไม่ยอมรับโอกาสนั้นนะคะ ยังเหมือนกับ เดินหนีโอกาสเหล่านั้นไปนะคะ นะ มีเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ยื่นให้แล้ว แต่ไม่ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้นะ จะมีการขยับขยายนะ ในเรื่อง อ มีการวางแผนขยับขยาย น่าจะมีการติดต่อมี connection เกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณเคยตั้งกำแพงใส่กัน หันหลังให้กันนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ยอมรับโอกาสซึ่งกันและกันในตอนนั้นนะ ตอนนี้มีแผนงานที่จะขยับขยายแล้วนะ วางแผนว่าจะพูดคุยกันละนะคะ นะ Six of Swords กลับมาจริงๆด้วยนะคะ เรือลำนี้กลับมาค่ะ ไม่ใช่เรือเรือลำนี้ออกไป เพราะว่าปกติใน deck อื่นเนี่ย Rider Waite อันอื่น Six of Swords จะไปไปข้างหน้าเนาะแต่อันนี้อันนี้เข้ามาเข้ามาหาหัวเรือจะเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นอาจจะมีการวนกลับของใครเก่าๆบางคนนะคะจะเป็นพลังงานรวมนะ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ใครจะตรงก็รับเฉพาะพลังงานที่ดีๆไปนะคะ มีการวนกลับของใครบางคนจนถึงสิ้นปีนี้นะคะนะไอ้ที่มันพัฒนาการก็จะได้รับความชัดเจน ได้รับความเป็นธรรมสักทีนะคะ ไอ้ที่ยังคิดถึงกันอยู่ไม่ไม่ชัดเจนสักทีก็จะได้รับการติดต่อนะ Two of Cups เลยแหละ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกัน ให้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับราศีมังกรนะคะ ในช่วงนี้นะดีจังเลย มาดูค่ะว่าจะให้ไพ่ความรักบอกสักนิดนึงนะคะ Whisper of Love นะไพ่ความรักบอกอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ Two of Cups ก็มาพันธนาการกันเดินหันหลังให้กัน ไม่ชัดเจนสักทีนะ น่าจะได้พูดคุยกันได้ติดต่อกันนะคะ ได้สื่อสารติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน เพราะคุณมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะ ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะเนี่ยนะคะ Like attract like นะแรงดึงดูดระหว่างกันและกันมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ ต่างคนต่างรักกันแต่ไม่พูดไม่คุยนะ คู่นี้นะคะ ของคนราศีมังกรนะอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะที่ที่เห็นนะคะ แล้วก็ธาตุลมมาทุกธาตุแหละนะคะ Spend quality time together ให้ใช้เวลาร่วมกันนะทำความรู้จักกันให้เยอะๆให้มากๆขึ้น อาจจะไม่รู้จักกันดีพอก็ได้นะ ให้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ Get to know each other จริงๆด้วย ให้ใช้เวลาร่วมกันทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนลัคนาราศีมังกร ก่อนปีใหม่นี้มีอะไรดีๆเข้ามา อันดับแรกคือเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของงานรู้สึกรู้สึกจะเป็นปกติของคุณที่คุณแบกรับภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อะไรที่ยังไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้น ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรก่อนถึงสิ้นปีนี้ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ได้รับรักในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าเป็นเรื่องของการงานขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วเรามาเจออีกทีหนึ่งหลังปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ